โฟกัสใครดีวาวาควงแฟนฝรั่งเที่ยวทะเลใส่บิกินี่เซ็กซี่มาก ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่แบบเปิดเผยอยู่แล้วสำหรับนักแสดงสาว วาวานิชาหรือวาวาณิชารีย์ และทุกครั้งที่วาวาไปเที่ยวทะเล ก็รอดูภาพสวยๆได้เลย วาวาจัดเต็มโพสต์ลงโซเชียลตลอด โดยล่าสุด วาวาได้โพสต์ภาพเช็คอินเที่ยวทะเลพัทยา โพสต์ภาพช็อตเซ็กซี่ลงในอินสตาแกรม แอทวาวา underscore nc จากภาพถึงไม่ต้องลงทะเล ก็ทำเอาลุกเป็นไฟแล้ว กับภาพที่วาวาใส่ชุดเซ็กซี่ที่ท่อนล่างเป็นตาข่าย และโพสต์ล่าสุดที่วาวาโพสต์รูปคู่กับแฟนหนุ่มฝรั่ง งานนี้จะโฟกัสที่ใครก่อนดี เพราะว่าเซ็กซี่แพ็คคู่ วาวาที่มาในชุดบิกินี่เกาะอกสุดเซ็กซี่ทำเอาแทบลืมมองหน้า ส่วนแฟนของวาวาที่นอนถอดเสื้ออยู่ด้านหลังก็งานดีไม่เบา เอาเป็นว่าทริปนี้ต้องทั้งหวานทั้งแซ่บแน่ๆ ขอขอบคุณภาพวาวาณิชารีย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ